วันนี้ จะมาอ่านหนังสือ พระไตรปิฎก คำว่าพระไตรปิฎกเป็นคำที่เกิดขึ้นใหม่ ไม่ใช่คำที่พระพุทธเจ้าทรง ใช้มาก่อนหากแต่คำนี้คำนี้ มาปรากฏในยุคหลังพุทธกาลเพียงสามเดือนหลังพุทธปรินิพพานในคัมภีร์สมันตปา สาธิกาอธิบายว่า พุทธพจน์แบ่งออกเป็นสามเรื่องว่า พระไตรปิฎก ดังคำกล่าวถามว่าพระพุทธพจน์มีสามอย่างคือ ปิฎกเป็นอย่างไรตอบว่าแท้จริงปิฎกทั้งหมดมีสามปิฎกคือพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎกในปิฎกสามปิฎกนั้นพระพุทธพจน์นี้คือ ปาติโมกข์สอง วิ ภักดิ์สอง ขันธกะยี่สิบสองและปริวารสิบหกที่ประมวลพุทธพจน์ที่สังคายนาครั้งที่หนึ่ง และ ที่สังค สังคายนา ในภายหลังต่อมาทั้งหมด เข้าด้วยกันมีชื่อว่า พระวินัย สำหรับ ก็อ่านเป็นคร่าวๆ ไปสำหรับวันนี้ก็อ่านคำว่าพระไตรปิฎก เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วอาจเป็นคร่าวๆอาจอาจจะอ่านไม่หมด ก็อย่าลืมฝากติดตาม ด้วยนะฮะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก subscribe ด้วยนะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้ให้นะ แล้วก็จะทำคลิปดีๆสืบต่อไป
ว่าพลเอกประยุทธ์กำลังจะใช้งบประมาณแผ่นดิน ครบ ยี่สิบ ล้าน